สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเนาะ ทางไทยทางลาวทางต่างประเทศ วันนี้กับบ่าวสอนสิพามาไหว้พระน้องพ่อแม่พี่น้องที่วัดหลวงพ่อปากแดง เดี๋ยวเขาไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ตามไปเรื่อย
กล้องสวยดี
นะ เดี๋ยวเดินเที่ยวกันพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขามาที่วัดเนาะ วัดหลวงพ่อปากแดงพ่อแม่พี่น้องเดินเที่ยวกันเลยบรรยากาศ
ชื่อว่าหลวงพ่อปากแดงอยู่หน้าโบสถ์นะโยมนะ
ข้างหลัง
ตรงไปก็เลี้ยวขวานะโยมนะก็นวางหมากพลูธูปเทียนทองวางไว้ที่หน้าโบสถ์ไว้ท่านสักการะบูชานะโยมนะ ตรงไปก่อนนะโยมนะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง วัดหลวงพ่อปากแดง เพิ่งมาครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ เพิ่งได้มาเห็นครั้งแรกเนาะ โอ้โหสวยงามอลังการมากพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเดินตามพ่อแม่พี่น้อง ชมบรรยากาศภายในข้างในวัด บรรยากาศ คนหลายครับ ซื้อวะ ลองเสียง บรรยากาศโอ้โหพ่อแม่พี่น้อง
วางรองเท้าไว้ให้ค่ะซ้ายมือเลยจ้ะ
แม่ตะเคียนไหว้ไข่นะครับก็เชิญนะครับลงมาจากพระอุโบสถแล้วนะครับ
แล้วมาบูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยค่ะชุดละสามสิบบาทค่ะ
ขอโชคขอลาภได้นะครับมีโอกาสมาได้นะ เอาลงมาจากพระอุโบสถแล้วก็เชิญนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะให้ครบชุดเลยจ้า
ปากแดงลงมาแล้วก็อย่าลืมนะครับมาหันไปเลี้ยงปลากัน
ไว้น้ำหวานธูปเทียนทองแล้วก็น้ำแดงเอาไว้ให้นะคะ เดินในเข้ามาก่อนเลยจ้า แล้วมาบูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนนะคะชุดละสามสิบบาทจ้า ไว้น้ำหวานธูปเทียนทองแล้วก็น้ำแดงค่ะ สามอย่างสามสิบค่ะส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะ เชิญเลยนะคะ ชุดสักการะองค์หลวงพ่อค่ะชุดละสามสิบบาทจ้า
อาหารปลานะครับเชิญเลยนะครับผมปลาเล็กปลาหลาปลาปลาตัวใหญ่นะอยู่ด้านหลังนะครับเชิญเลยนะครับ มาอาหารปลาได้ครับมาจากพระโบสถแล้วก็เชิญนะครับ อาหารปลาสิบบาทอาหารปลายี่สิบบาทนะครับ
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงกันเลี้ยวขวามาด้านนี้เลยจ้า เชิญเลยนะคะ
ทานอาหารปลาไว้อีกนะจ๊ะผมนะปลาเล็กปลาหลาปลาปลาตัวใหญ่ครับอาหารปลาสิบบาทนะครับอาหารปลายี่สิบบาท
ถอดรองเท้าแล้วเดินตามลูกศรมาเลยจ้า บูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยค่ะชุดละสามสิบบาทจ้า
ได้นะครับมาจากพระโบสถแล้วสุดยอดเลยนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะ
ขวามือครับขวามือขวามือครับเลยครับขวามือครับ
เดินในด้านนี้เลยค่ะคุณ ไวยนวะธูปเทียนทองน้ำแดงค่ะสามอย่างสามสิบค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะแบงค์อะไรก็ทอนได้จ้าเชิญเลยค่ะ ถอดรองเท้าแล้วเดินตามลูกศรมาเลยจ้า
อาหารปลานะครับถ้าไม่เคยไหว้ไข่ด้วยนะเชิญเลยนะครับลงมาจากพระโบสถแล้วนะครับก็คือไหว้
มาบูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยค่ะชุดละสามสิบบาท
ไว้นี่เลยค่ะ
น้ำแดงเอาไว้ไหน
จ้า
น้ำแดงเอาไว้นู่นเลยค่ะ
ไวยน้ำว้าธูปเทียนทองแล้วก็น้ำแดงค่ะ สามอย่างสามสิบค่ะส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะ พร้อมแล้วส่งเลยจ้ะ
จะไปติดป่ะนี่
ชุดสักการะองค์หลวงพ่อค่ะชุดละสามสิบบาท ค่ะน้ำแดงคนละขวดถ้วยคนละตะกร้าค่ะยกกันเต็มชุดเลยจ้า ขอเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยจ้าชุดละสามสิบบาทจ้า พร้อมแล้วส่งเจ้าหน้าที่เลยค่ะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะชุดละสามสิบบาท ไว้ในวัดที่เทียนทองแล้วก็น้ำแดงค่ะชุดสักการะองค์หลวงพ่อนะคะ สามอย่างสามสิบค่ะส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยจ้า